สายนี่นะครับ USB ในการเชื่อมนะ
ที่เขาติดตามเช่นเสื้อในอะไรต่างๆที่แบบ ไปคงไปเกี่ยวเก็บไว้แบบซ็อกเกอร์ตามเนี้ยเพื่อสร้างความรู้สึกการเป็นเจ้าของหรือของใช้ส่วนตัวของเธอคนนั้นมาครอบครอง
ผมไม่ได้ใช้สาย USB เชื่อมนะมันก็เลยแบบภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะ
และเพิ่มเติมจินตนาการส่วนตัวในการสัมผัสทางกาย
บางทีนะมันไม่ค่อยชัด
คืออาการทางจิตนั่นแหละซึ่งมันจะแบบมันดูแล้วมันน่าดูนะแล้วก็ซ็อกเกอร์คนเนี้ยเดินตามมาแล้วเห็นว่าโอ้ดื่มทิ้งไว้ก็เลยดื่มขวดด้วยความฟินจริงก็จะแบบ ดื่มคือมันจะมีเรื่องของความคิดว่าน้ำลายเปื้อนน้ำลาย
โอเค เดี๋ยวเราตรงนี้กันนะ
เข้าใจไหมมันก็จะเป็นความฟินของซ็อกเกอร์ที่ตามผู้หญิงที่อยู่
มา
แต่จริงอะทั้งหมดมันก็คือแผนที่ขวดแรกที่วางไว้มันมียาพิษอยู่ไอ้ขวดที่กินจริงอ่ะก็ยังอยู่ที่มือของผู้หญิงนั่นแหละผู้หญิงเสื้อชมพูตั้งใจทิ้งขวดกันแฟนเอาไว้ที่มียาพิษเพราะต้องการให้ตำรวจคิดว่าคดีนี้เป็นการฆ่าแบบสุ่มยาพิษมันไม่ได้อยู่ที่ตู้แต่มันอยู่ที่ขวดที่วางไว้ที่หลังนั่นเองที่ไม่มีร่องรอยนิ้วมือของเธอเนี่ยจากเหรียญหรือว่าขวดก็เพราะเธอเนี่ยใช้ยาเคลือบแบบใสทารอยนิ้วมือเลยไม่ติดที่เหรียญตอนที่เธอไปกดตู้เพราะว่าเธอบอกว่านะ
ไป ไปกันเลย ไป
กลับไปที่ทำงานมาเลิกงานตีสี่ตีห้าใช่ไหมกลับมาคือเดินผ่านตู้กดน้ำแต่ฉันไม่ได้กดน้ำแต่จริงๆกดโดยการที่ปลอมนิ้วมือเธอไปใส่นิ้วมือมาจากที่เหรียญทีนี้พอเคลือบไปใช่ไหมก็เลยมาถูไอ้ตอนที่คนนั้นเห็นนะถูมือนั่นแหละ
ไลฟ์เลยครับ ไป ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เราต้องไลฟ์แล้ว
เอาจริงๆ กาวลาเท็กซ์มันปกป้องรอยนิ้วมือได้หรอ
ไปกันเถอะทุกคน
ผมว่าเลยเป็นการฆาตกรรมไหมกาวลาเท็กซ์คือเคลือบมือไว้ ไอ้ตอนเคลือบในมือมือแล้วจะขาวเหลืองๆนะไปทำการฆาตกรรมปุ๊บแล้วก็ถู มันจะเป็นคราบกาวลาเท็กซ์อะไรประมาณนั้นโคนันเห็นมีบางอย่างคือหลุดมาจากนิ้วนะมันก็คือเศษยาทาเคลือบนิ้วแหละให้ลายนิ้วมือติดที่หรือว่าที่เหรียญนะไอ้ตอนลงมือทำตามแผนมันน่าจะสงสัย
มา เอาเลยกดแล้ว เพื่อนผมน่าจะไม่อยู่นะ
อะไรมันก็มีตรงที่โคนันมาเห็นนี่แหละแล้วโคนันก็คืออยู่ระดับสายตาเดียวกับมือที่มันโคนันก็เห็น
ตอนเนี้ย มา
เนี่ยเห็นตรงหน้าเลยอ่ะแบบระดับเดียวกันเลยแต่ถ้าเขาปกติเห็นก็จะแบบต้องก้มมองนะแบบมือถูมือถูอะไรแต่โคนันคือแบบตรงนี้เลยเห็นแบบชัดๆเลยอะ
ปึ๊บมาแล้วครับ เอาตัวไหนดี
ส่วนหลักฐานคือรูปถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดจากกล้องที่ซ็อกเกอร์เขาถ่ายไว้
แป๊บนึงนะเอารูนไหนดีวะเนี่ย บางทีมันอาจจะติดขัดแป๊บนึงนะเครื่อง
ถ่ายถ่าย วางไว้เห็นหมดเลยกล้องซูม
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช้แอบถ่ายเธอตลอดเวลา
นานแล้ว
กล้องนี้คือเป็นกล้องที่ทำขึ้นมาเองจากไฟแช็กใหญ่ๆซิปโป้นี่แหละมีกล้องฝังไม่อยู่เพราะว่ามันสไลด์เปิดได้ ล้ำเกินแบบสงสัยเลยแล้วข้างหลังคือแบบกดถ่ายชื่อซึ่งมันมีรูปของผู้หญิงคนนี้วางขวดตรงนี้ไว้จริงก็แสดงว่าเธอกดเครื่องดื่มนั่นเอง
โอเค เอาวันไหนดีวะ
เป็นคำให้การที่ผิดจากเธอนะ
ถอดเกาะอันนี้แหละ
และขวดที่เธอวางไว้เนี่ยมันมีเศษ
น่าจะได้แล้ว
นี้
น่าจะได้แล้วทุกคน
นั่นแสดงว่าขวดนี้ของเธอไม่ได้มาจากขวดน้ำเมื่อกี้เป็นขวดที่เธอเตรียมเองนั่นเองและวันนั้นไม่มีการแสดงขวดแบบนี้อยู่ในตู้ก็คือแสดงว่าเป็นขวดที่เตรียม
น่าจะได้แล้ว โอเค
และเธอก็สารภาพว่าเธอเป็นคนฆ่าผู้ชายคนนี้เองวางแผนมาก่อนเพราะว่าถ้าไม่ทำเธอก็อาจจะเป็นคนโดนฆ่าซะเองก็ได้เพราะว่ามีวันหนึ่งเนี่ย
มา
stalker ตามเธอไว้แล้วเธอก็เหมือนกับกำลังจะกลับบ้านนะแล้วก็คนคนหนึ่งอ่ะโดนผลักออกมาเว้ยเหมือนจงใจผลักให้ตกบันไดรถไฟอ่ะแล้วก็หันมา
อุ้ยน่าจะผ่านนะน่าจะผ่านนะทุกคนแต่มีสิทธิ์ก็ไม่ผ่านนะมีสิทธิ์
แบบนี้ก็เลยทำให้เธอ panic มาก
นิดนึงนะน่าจะผ่าน
แผนการกลับบ้าน
แต่บางทีอาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะ
ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่ง สารวัตร
ว่าน่าจะดูฝั่งนู้นโอ้โหแรงขึ้นเลย
บอกว่าเฮ้ย คุณยังไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณไปวางแผนฆ่าเขาเลยเหรออะไรเงี้ยจริงๆมันบอกตำรวจก็ได้ตำรวจจะได้แบบว่าออกทางกลับบ้านของคุณอะไรเงี้ยคุณไม่เห็น
โหดูดิ
ฆ่าเลยโคนันเลยครับโมลี่บอกว่ามันมีหลักฐานหนึ่งคือ
แม่งโอ้โห แต่ตอนนี้
กระเป๋าสปอร์ตที่มันหายไป
มาแล้ว
ซึ่งในกระเป๋าสปอร์ตมันถูกซ่อนเอาไว้แถวแถว
ไปครับ
เสาสี เขียวที่มันเปื้อนอยู่กระเป๋าถูกวางตรงนี้ในกระเป๋ามีเครื่องมือ
ไปครับไปครับไปกันเถอะ
มีเศษกรรม เชือกต่างๆเตรียมชำแหละร่างกายเลยไม่น่ากลัวมากเป็นไปได้ว่าถ้าหากพี่สาวคนเนี้ยไม่ฆ่าไอ้ stalker คนนี้ก่อนอะคนเนี้ยตายแล้วคนนี้คือตายแล้ว
น่าจะได้ยินนะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูจากองค์ประกอบที่เตรียมมาคือแม่งวางแผนมาที่จะฆ่านะแต่คือตายก่อนไม่อยากพิษเลยโมลี่บอกว่านี่อาจจะเป็น
เราทำกันก่อนนะ เฮ้ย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 มันกระตุกวะ
แต่มันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักแต่หวังว่าสารวัตรจะช่วยเธอได้ให้โทษผ่อนจากหนักเป็นเบาได้แล้วกัน ก็คือมันมีความซับซ้อนของคดีอยู่ที่มันน่ากลัวนะ อ่ะมีแฟกต์ของคดีก่อน
เฮ้ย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 ตาย เปิดมาตายเลย กากปะล่ะ ภาพไม่ค่อยชัดนะ มาดิ มันกระตุกวะ ตายแล้วตายแล้วแพ้แน่ๆตาเนี้ย แพ้แน่ๆตาเนี้ยคิดดูแล้วจะแพ้อีกแล้วไม่ได้แล้วนะจะแพ้ไม่ได้แล้วนะ ไม่โดนกูหรอก อุ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย จะบั๊กอะไรขนาดนั้นวะ มือถือ เป็นที่มือถือแล้วเนี้ย มือถือผมภาพไม่ค่อยชัดนะอุ้ยกูกลัวโอ้ยกลัวกูกลัว อุ้ยกลัวโอ้กลัวกูกลัวทำเหมือนกลัวแต่ไม่กลัว ปิดเสียงมันปิดอันนี้มัน มาดิ อยากโดนอะ โอเค เรามีแผนแล้วผมวางแผนไว้ประมาณ 58% แล้ว มา เออลิงเอาเลยลิง นั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยสัตว์นี่ นี่เอ้ยหลบทำไมวะเนี่ย ต้องดักตรงนี้เลยเว้ย ดักนี้เลย ดักนี้เลย ผมวิธีแบบดักตรงนี้เลยมาดักตรงนี้เลย
ตอนนี้ครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่น่าขนลุก
คนฉลาดเขาดักตรงนี้กันเว้ย โคตรโกงอ่ะ โคตรโกงอ่ะ ทุกคนดูดิผมดักตรงนี้ดักตรงนี้เลยอ่ะให้มันถ้ามันมาดักตรงนี้เลย มันก็ตายอ่ะ ดักตรงนี้ มาไม่ได้หรอกแกพวกแกเอ้ย เอาไอ้นั่นมาเหรอวะเฮ้ยทำไมสตันน่ะ เฮ้ยกลัวเฮ้ยกลัวกลัว ทำเหมือนกลัว <laughs> นี่เฮ้ยทำไมคนกลัวทำไมผมกลัวแล้วมันต้องวิ่งหนีด้วยอ่ะ ทำไมนั่นมันก็ต้องวิ่งหนีผมกลัวแบบเนี้ย ทำเหมือนกลัวแต่อยากวิ่งหนีวิ่งหนีกลัวกลัวกลัว กลัวกลัว กลัวจังเลย กลัว กลัวเว้ยกลัว กลัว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  เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ ไปหาธรรมแสงไงฮะ ฮะ ข้างบนข้างบนข้างบนดูตรงนี้ลิงดูตรงนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะมีวิธีเว้ยเดี๋ยวผมจะไปทางนั้นนะ พยายามไปทางนั้นแล้วก็พวกมอนอะไรแบบเนี้ยถ้ามอนมาเราก็ติดแอบตีไปตรงนั้นอะชิบหายแล้วมันมาแล้ว อุ้ยเผลอพูดเผลอพูด เวละเผลอพูด โอเค อุ้ยเจอมอนแล้วมอนมาแล้ว ตีตรงนี้เลยครับตีตรงนี้เลยตีตรงนี้เลย ชิบหายแล้ว น่าใกล้จะมาแล้ว ปึ๊บแตกครับแตก ป้อมแตกได้นะเว้ย อย่างโง่นะ สมน้ำหน้า มาดิครับตัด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  กระโดดกระโดดกระโดดถีบอะมาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่กล้านี่ว่ะอ่อนนี่ว่ะเว้ย อ่อนว่ะ เออ ไม่กล้าทำไมพวกคุณไม่กล้า ทำไมคุณไม่กล้าจริงๆอ่ะ ไหน ตีป้อมผมที่แม่งแตกเลย เริ่มไม่ไหวแล้ว ชดใช้เว้ยชดใช้ค่าเสียหายตีป้อมตรงนู้นป้อมตรงนู้นป้อมตรงนู้น เรียบร้อย สองป้อมเลยนะล่อสองป้อมเอ้ยซิลแม่งทำคืนว่ะ ไอซิลแม่งทำคืน แอคว่ะเฮียนี่ ไอซิลแม่งทำคืน มาดิตัดตัดตัด ตายตาย ตายครับตายครับ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมนะตอนนี้ มันเสียไปกี่ป้อมแล้ว มาดิเฮ้ยไอ้จิ้งจอกมาดิเฮ้ยเฮ้ยเอากลัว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  เอาเลย เสียไปสองป้อมแล้วนะ เอาดีๆอุ้ยเจอซิลเจอซิล เอาเลยเอาซิลเลย เอาซิลเลยอุ้ยอุ้ยหนีก่อน มันมามันมา อุ้ยเพื่อนลุมแล้วว่ะเราก็ลุมดักหลังเลย ดักหลังครับตายหมดเลยตายยกตี้ เป็นไงล่ะเกือบยกตี้นะ เกือบครับยังไม่ตายยกตี้เกือบยกตี้ อุ้ย อุ้ย ลาวิวลาวิว สมแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จบป้อมแล้วนะดิอย่างเงี้ยจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว มาดิครับเบะ ไม่ไหวไม่ไหวอย่าพึ่ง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  ไอ้หนูแค่เวล10เองไม่ก็จะแพ้แล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิชนะแล้วเหรอเวล10แล้ว มาดิเฮ้ยกล้าก็เดินออกมาดิ กล้าก็เดินออกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเหรอ สมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอนะ ยังไม่ได้สักตัวเลย เอาเลยฮะ จังหวะนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ผมตีป้อมแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝืน เอาเร็วเลย หัวป้อม เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาช่วยหน่อยเฮ้ยเชี่ยไม่กล้า กล้าไม่กล้า ไม่กล้าเดี๋ยวมันนึงอย่าฟาร์มเลือดก่อน ปกป้องผู้อ่อนแอคนผู้อ่อนแอปกป้องเราเว้ย ตาย เฮ้ยเฮ้ยแวนไปช่วย อุ้ยเลือดน้อยว่ะไอ้ที่นี่เลือดน้อย โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ดักกูหนีอ่ะวิ่งหนีอ่ะเอ้ยมาแล้ว เอาไม่หนีอ่ะเอาไม่ตามอ่ะ ที่อย่างนี้ไม่ตามโว้ ตามมาดิเดินตามมาดิได้จริงอ่ะ เฮ้ยเอาซิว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  ตายตาย เอาซิวซิวซิวไม่ได้ดิว่ะไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้ต้องรอเอ็มมอนมาก่อนรอมอนมา จบ ทำไมเสียงมันไม่ค่อยเข้าวะ งงกับแมปและเอ้ยงงกับเกมดิ ไม่ไหวแล้วเกมดิไม่ไหวแล้วไม่ชอบไหวแล้วไม่น่าจะไหวแล้วเกมอะ แม่งเวลยังไม่ถึง20เองไอ้เวลยังไม่ถึง15เลยแพ้ชนะแล้ว อุ้ยได้ MVP ใครเนี่ยยังไม่ได้ MVP หรอกคนไหน ขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนกดหมดกดหมด มันก็ตึงเกินนี่เกม โอเค ได้ยังวะเนี่ย ยังไม่ได้เหรอ อีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ มันก็ได้แล้ว อีกนิดนึงไม่ได้เหรอวะ อีกนิดนึงเอง เอาอะไรมากนะครับน้อง ฮัลโหล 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 มาแล้ว นี้เราไลฟ์สดใน Discord ด้วยนะ นิดนึงเองครับ มันไม่ได้ทำไมคนไม่ดูวะ มันโดนปิดบังปะเนี่ย คราวนี้ผมลงแรงแล้ว ไม่รู้จะลงอะไรดี ชาตี้เล่นเบาๆอะ เอาบอทไหมไม่เอาอ่ะ มันดูไม่ มันไม่ค่อยเทพอ่ะ มันดูไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นะ ถ้าเราเล่นกับบอทนะ มา อุ้ย โฟมช่างเหรอวะเนี่ย ไม่น่าจะโฟมช่างแหละ เอาตัวนี้ก่อนเลย เปิดมาตัวนี้เลย จึ๊บ ขอเปลี่ยน skin บ้างนะ เป็น skin นี้ ยังไม่มีคนดูสักคนเลย อะไรวะเนี่ย ต้องมาไล่เพื่ออะไรวะเนี่ย ปิดไลฟ์เถอะ ปิดแล้ว
พอเต็มหลอดไม่ได้งอเกมเลย ไอ้เหี้ยเกมไหนมันเป็นอะมันจะเป็นตลอด เพราะว่ามันเป็นเองแล้วตลอดครับสนุกอยู่คนเดียวสนุกกันสองคนเลย